เดินทางไปเบิ่งสวนแคนตาลูปครับ
เพิ่นว่าสะพานน้อยๆเด้อครับ สะพานวัดใจเป็นตาไปได้บ่ได้ไปเบิ่งนำกันครับผม
โอ้โฮ
ถ้าไปได้ก็ไปได้ถ้าไปบ่ได้ก็งอคืน
ครับ
ขับรถมือเดียวเด้อตอนนี้พี่น้องเอ้ยแต่ว่าบรรยากาศมันได้อีหลี
โอ้
ทางมันงาม
โอ้ยเนาะ
บ่ได้น้องสา
หนองสา โอ้ย ทางของเขาว่าแรกๆแต่ว่าไปนี่จะข้ามสะพานน้อยๆเพิ่นว่า รถก็ไปได้มอเตอร์ไซค์ไปได้แต่มอเตอร์ไซค์รถใหญ่ไปบ่ได้ครับ โอ้ เลี้ยว โอ้ย ว่าแล้วจะพาลงกันทางหน้า
มันเลี้ยวบ่ได้พี่น้องทางมันโค้งเลย
จะขึ้นไสซะนี่ เดี๋ยวค่อยลงก่อน
ทางมันโค้ง
ลงก่อนลงก่อน
มือมันลงบ่ได้
เสียวเว้ย เดี๋ยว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 โอ้ย โอ้ย ลงข้างทางจนได้ครับ โอ้ยพาพี่พาน้องมาเบิ่งบรรยากาศ สวนแคนตาลูป แต่ว่าทางก็น้อยไต่คันแท่นาโชเฟอร์ก็โชเฟอร์อันขับมือเดียวฮะ
สะพานน้อยๆไปสวยงามมาก แต่ว่าผมก็เจ้ากำลังเก็บบักแตงเขาสิไปได้อยู่บ่
โอ้ฝายเนาะบ่แม่นฝายตินี่ห้วยนี่ เขาเอิ้นหยังกั้นห้วยเขาเอิ้นหยังก่อนนี่อ๋อน้ำเป็นตามีปลาเป็นห้วยเนาะสิเป็นห้วยห้วยไร่บ่วัดลงไปนี่ก็สิเป็นบ้านไร่ถาอันนี้เป็นเบี้ยบ่ครับนี่
แม่น
อืม
เบียร์บักแตงอันนั้นเฮาดอกแตงไอ้แตงข้างเฮาแตงนะแตงข้างขาว
โอ้ไทยตึงๆผมเนาะ
โอ้แตงข้าง
ครับ
เก็บมือแตงนี่เนาะเออเครือมันเริ่มเหี่ยวก่อนแล้วเนาะ
แม่น แม่นมันจะเป็นลาแป้งครับ
เครือมันเริ่มเหี่ยว
เพิ่นจะเริ่มเก็บมื้ออื่นครับ
ตัดมือ
อากาศบ่ค่อยดีอยากเป็นราเนาะครับเนาะ
แม่น
อากาศเย็นหลายหมอกหลายก็เป็นราเนาะ
ครับ
แต่ว่าสูสูบน้ำทางใดขึ้นมาครับ
ห่วยครับ
อ๋อใช้น้ำห้วยครับ
สูบน้ำห่วยขึ้นมาบ่ครับใส่โอ้
หยดบดน้ำหยดแต่เพิ่นเพาะว่าเพิ่นสิปลูกนี่นั่น
ครับ
อื่นสิเริ่มเก็บแล้วว่าโอ้เกือบแม่นมาคันแม่นมามื้ออื่นนี่พอดีเลยมาท่วมจังหวะเก็บเลย
เนาะ
อืมไปตัดมือครับมือตัด
อืม สิตัดมื้ออื่นตอนเช้าครับ
เรื่องนั้นก็พัดกันไปอีก
ครับอันนั้นก็เป็นมันเป็นคนละรุ่นนะ
โอ้
ปลูกนี่แล้วไล่ขึ้นมาไปหั่นไปหั่นมานี่นี่สองแปลง
ครับ แม่นแม่นถ้าเราปลูกรุ่นเดียวกันมันก็สิเอาบ่ทันคือว่าล่ะเนาะ
อ๋อ
แม่น
ค่อยๆทยอยเอา
แต่ปลูกทางหลังนี่อยากเขียวงามแหน่อยู่เนาะครับเนาะ
แม่นช่วงนี้มันเอาอันนั้นอยู่มันอากาศมันให้พอดีนะ
ครับ
มันหน่วยใหญ่หรือบ่ครับมันช่วงยังถ้าพอพายางไปเบิ่งจักบาทนี้
ย่างบ่ครับ อืม
ถ้าผมยางไปเบิ่งเนี่ย
อืม
ทั้งเบิดจักไร่ครับปลูก
ประมาณสิบสิบสามสิบสี่อะไรนะครับ
สิบสามสิบสี่ไร่
สี่อะไรสิบสี่อะไร
อันนี้เพิ่นอันนี้เพิ่นก็ขึ้นเป็นบ้านสองห้องแม่นบ่ครับ
อันนี้มันเป็นอันนี้คือดอนผู้ดินเลย
โอ
โอ้เป็น้
อันนี้พื้น
ผู้ดินแต่ละภาคหวยเป็นกับสองของอันนี้ดอน
โอ้ฝากฝากฝากไว้ไปกัน
พื้นที่ ต่อเขตกันระหว่างสองห้องกับดอนภูดิน
งาน อันนี้ดอนผู้ดิน
ดอนผู้ดิน
ครับ
ข้างล่าง
ดอนผู้ดินนี่เป็นตำบล
ต่อไปนี้ก็ดอนภูดิน
ของโพนบ่ครับในตำบลหยังก่อน
ดอนผู้ดินมันน่าจะขึ้นเออแมน อันนี้สองของขึ้นของโพนเขาอยู่
กองโพน
ดอนผู้ดิน
ครับ สิแม่นกองโพนคือกันเนาะครับเนาะ ตัวนี้เพิ่นปลูกทีหลังงามครับกำลังเป็นหมาก
อำเภอนาตาลเนาะ
เพื่อหน้าตาล
กำลังเป็นหน่วย
ต้องหมา
โอ้
ครับ
ครับท่าน
อันนี้หมากกำลังงามบ่ทันใหญ่ปานใด เฮ็ดเพิ่นปลูกเป็นรุ่นเป็นรุ่นนะครับ อืม
อยู่พื้นเลยเขาอยู่พื้น
นี่หน่วยงามๆ โอ้ กำลังเป็น
อยู่พื้น
อ๋อ
เหมือนเขาต้องเบิ่งมันจะ
ใกล้แล้วบ่ ตัวนี้ใกล้สิได้ตัดแหน่แล้วบ่ครับนี่
นี่ครับมันเห็นอยู่พื้น
ยังอยู่เนาะ อีกจักมื้อสิได้ตัดประมาณตัวนี้
พูดแล้วครับมันศึกษาจะเป็นพูดแล้วเป็นเดือนแล้วผมว่า
ครับ
เป็นเดือน
แต่ตัวทางพู้นสิได้ตัดก่อนเนาะ เพิ่นปลูกเป็นรอบเป็นรอบเป็นรุ่นครับ นี่หน่วยออกกำลังงามเลยครับ
หน่วยกำลัง
สวนแคนตาลูป บ้านดอนภูดิน
แค่จะรูป
ต่อเขตกับสองห้องครับ
นี่ครับแล้วอากาศมันแรงมันก็จะหน่วยมันจะจะสมบูรณ์ดีมันจะเงาแบบแต่ถ้าที่มันแตงไม่ได้เจริญเติบโตใหญ่เลย
ครับ ครับ
ซุ่มนั้นมันอากาศเหตุผลนะ
ช่วงนั้นมันหนาวเนาะครับเนาะ
อ๋อ
ครับหนาว
ช่วงว่าหั้นมันหนาวแรง
ทั้งทั้งหนาวทั้งก็หมอกนำ
ซุ่มนั้นมันจะหดเลยนะ
มันสิโหดอยู่
นี่คืออะไรครับหน่วยมันก็มันก็จะต่างกันซุ่มนั้นจะหน่วยปลอมมันอากาศมันเย็นหลาย
ครับ โอ
อื้มคันบ่ได้อากาศได้มันก็สิหน่วยยาวแท้บ่
แม่น
โอ้มันสิออกหน่วยจั่งซี้
อืม
ถ้าอากาศบ่ได้มันสิออกหน่วยกลมๆป้อมๆโอ้โฮ
ปอบ นี่ก็นี่นะครับนี่นะครับนี่หน่วยเลยเห็นบ่
อืม ช่วงว่าหั้นมันหนาวแรงลมแรงพร้อม
หนาวโอ้ยตะปลูกเป็นเดือนเนาะ
โพดโพ
อืม
ผมว่าโอ้ตายแล้วบัดนี้
เวลาเราตัดนี่เราไปส่งทางใดครับ
เดี๋ยวทางโรงงานเขาจะมารับเองเลย
โอ้ ปลูกแล้วมีโรงงานรับ
เขามีหน้าที่ตัดให้ซื่อๆเนาะ
แม่นเขาตัดแล้วเขาแพ็คใส่ถุงให้เขา เขาก็มารับ
อ๋อ คันผู้อื่นอยากปลูกนำนี่เป็นจั่งใดติดต่อ
ก็ได้เฮือนครับเราเริ่มปลูกหลายเลยเนี่ย
ครับ
เดี๋ยวจะ
แล้วมันเราเริ่มปลูกหลายแล้ว
ต้องติดต่อโรงงานบ่หรือติดต่อทางใดครับ
แม่น ทางนี้ละอันโรงงานอันนี้เขาเนี่ยแหละพวกกันโรงไอ้โรงงานเขาล่ะมื้อต้องเขาเฮ็ดผลผลิตให้เขาได้มื้อกับหม่องผู้ซื้อ
โอ้ โอ้
มันหลายของมัน
คันบ่แน่ใจก็มา
ครับตัวแกทั้ง
มาชม มา สอบถามเพิ่นได้อยู่เนาะครับเนาะ
ครับ
พื้นที่บ้านหนองสองห้อง ดอนภูดิน
แม่น
ครับ มาสองห้องรู้เบิด เพราะว่าเพิ่นก็อยู่สองห้องเนาะครับ เจ้าของสวนแคนตาลูปอยู่ไส ติดต่อมาเบิ่งนำเพิ่นได้ครับ ได้เนาะครับเนาะ
ครับครับครับ
ครับ ครับ ขอบคุณครับ
เฮ็ดเบิ่งปีแรกนะครับเพราะเพิ่นก็ได้วิชาผู้หนึ่งเพิ่นพาเฮ็ดก็ลองเฮ็ดเบิ่งนะ
ครับ
ก็ปลูกที่แรกครับ
แม่นตัวนี้เรา
นี่ปลูกปีแรกเนาะครับเนาะ
ที่แรกก็ได้ผลผลิตหลายอยู่เนาะประสบความสำเร็จอยู่ครับ
ลองเบิ่ง ตัดจักรอบแหน่ล่ะครับนี่
เนี่ยรอบแรกคือมัน
ตัดมันก็สิรอบแรกมื้ออื่นยังวะ
โอ้สิรอบแรกนี่
ครับมันเก็บไปเรื่อยมันมันมีดแรกมีดนึง
เออ
เบิ่งติ
ลองเบิ่ง ลองเบิ่งจะได้บ่
ใบมันเริ่มเหี่ยวแล้วลงเบิ่งไปเบิ่งจักครั้งหนึ่งเนาะ
เออครับๆไป
นี่ก็มัน
ครับ
ยางไปยางคายไปแล้วกันเลยครับ
ครับผม
ครับถั่วดินก็มี โอ้ คันปลูกถั่วดิน <laughs> โอ้ย ว่าแต่หญ้า
ตัวดินก็งามเลย
เออ เนาะครับ ครับ ส่วนนี้เพิ่นจะตัดมื้ออื่นครับ
เอออื่นเรื่องที่อยู่
เพิ่งปลูกรอบแรก ทดสอบเบิ่งเพิ่นว่า แต่ว่าโอ้หลายเด้อ พื้นที่สิบสามไร่สิบสี่ไร่ กำลังพอตัดเลยครับ
อ่านี่ครับนี่ก็เป็นนั่น
แคนตาลูป
เป็นตะลุกหวาน บ้านเป็นรอยต่อระหว่างบ้านสองห้องกับ กับบ้านหยังก็
บ้านผู้ดิน
ผู้ดิน
ครับ
บ้านภูดิน
บ้านภูดินต่อเขตกับสองห้องครับ
กับสองห้อง ตำบลกองโพน
ตำบลกองโพน อำเภอนาตาล จังหวัดอุบลราชธานี สุดลูกหูลูกตาเลยครับ แต่ว่าทั้งฝากทั้งผุนก็มีอีกนะครับผุนบ่แม่นนี่โอ้ยผมปลูกอีกรอบหนึ่งพู้นทั้งผุน
เนี่ยตอนแรกผมนึกว่ามันไป หูลูกตาเลยครับ
แต่ว่า ตัวนี้เพิ่นปลูกรอบแรกสิตัดมื้ออื่น
กันตรงนี้ เห็นแต่สวนแตนโม่มันต้องปลูกเลย
ดีแล้วสวนแคนตาลูปโอ้ตัวนี้แฝด แคนตาลูปแฝดตัวนี้ แฝดก็มีเนาะแคนตาลูป โอ้ระบบน้ำเพิ่น สูบขึ้นมาปล่อยเป็นระบบน้ำหยด มันมีน้ำหยด มีท่อท่อนี่น้อยเห็นบ่ท่อดำๆตอนนี้เพิ่นรื้อแล้วมั้งเพิ่นสิตัดแล้วเพิ่นรื้อแล้ว ท่อน้ำหยด เพิ่นมีน้ำห้วยกั้นเพิ่นก็เลยสูบเอาขึ้นมาปลูก บรรยากาศ งามหลายสุดลูกหูลูกตา สวนแคนตาลูป บ้านโนนสำราญ ต่อเขตดอนภูดิน ตำบลกองโพนอำเภอนาตาลจังหวัดอุบลราชธานี ทางพี่ก็ปลูกคะน้า ปลูกคะน้าแซมไปนำ กำลังปักเบี้ยอยู่ครับ
ฮะ อยู่เป็นคนละคลิปผมเจอกัน
หน่วยกำลังเหลือง บรรยากาศสวยงาม สวนแคนตาลูป
ก็ใบเริ่มเหี่ยวลงเห็นหน่วยต้นแห้งอยู่